ร่วมงานวันนี้หน่อยของโอชิ ร่วมงานวันนี้
ก็มาถึงร่วมงานวันนี้ก็ก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานเอ่อ
อ๋อ
อืม
เปิดตัวแคมเปญใช
กับโออิชิอีกครั้งหนึ่ง่ใช่ค่ะ ซึ่งจริงๆก็ถือว่าเป็นงานคู่ครั้งที่สองที่เรามาร่วมกับโออิชิเลย
โออิชิ
อือหือ
แล้วก็เป็นการเปิดตัวพรีเซนเตอร์เจมีไนน์กับโฟร์ทด้วย
ใช่
เป็นยังไง
อืม
ก็ก็เห็นความน่ารักของสองคนนี้นะคะเพราะว่าคือเราหนูอะรู้จักน้องมาตั้งแต่แบบเพิ่งเข้ามาแล้วพอมาเห็นเขาได้อยู่จุดตรงเนี้ยแล้วก็ได้ร่วมงาน
อืม
อืม
กับแบบโออิชิที่เขาบอกว่าเขาก็ดื่มมาตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็มาได้เป็นพรีเซนเตอร์ก็ดีใจกับเขาด้วยค่ะ
ใช่น้องๆน่ารักแล้วก็เก่งมากๆเลยค่ะ
อืม อืมสองสาวเป็นสาวกโออิชิเป็นไง
ใช
ใช่
บ้าง่เออ
ใช่ค่ะ
ปีที่แล้วที่เราไปร่วมมาไปทริป
ใช่ เป็นของหนูเป็นซีโร่เป็นทริป
ที่
อ่าเออเออ
ใช่
อืมพูดถึงโปเกมอนหน่อยดีไซน์ใหม่แพ็กเกจใหม่
อ๋อ
ที่เขา collab
อ่ะพี่มิวชอบอะไร
ชอบอีวุยอีวุยน่ารัก
อีเวยน่ารักเลิฟชอบปิกาจูค่ะคือแบบ
อือหือ
จริงๆอ่ะ คือตอนแรกอะเลิฟอะ คือชอบรู้จักปิกาจูอยู่แล้วแต่ว่าเพิ่งจะมีฉายาจากแฟนคลับ
ว่า
ว่าแบบหรือว่าช็อตเก่งเพราะว่าชอบช็อต
อ่า
feel กับพี่มิวเวลาแบบแฟนคลับมีแบบจะมี moment จิ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ช็อตเขาก็เลยแบบว่าปิกาจูเลยอะไรเงี้ยก็เลย ชอบปิกาจูแล้วน้องก็น่ารักมากเลยค่ะตอนที่น้องหมุนแบบน่ารัก
อืม
เมื่อกี้เมื่อกี้เต้น
เออเก่งเก่งมากเลยค่ะ
อืมนี่คือ character ที่ชอบเลยของโปเกมอน
ใช่ใช่ค่ะ
อืมฝั่งนี้ล่ะ ชอบ character ไหน
ของ ของหนูชอบอีวุยค่ะ
อืมยังไงยังไง
ก็น่ารักดีแล้วก็อีกอย่างคือมันมันจะมีถึงขั้นที่แบบตอนที่มันเปลี่ยนร่างอ่ะมันจะเปลี่ยนไปหลายแบบหลายๆแบบ
อืม
แล้วก็เพิ่มสีสันความน่ารักของมันแล้วมันก็จะมีแบบความสามารถในแต่ละตัวที่ต่างกัน
อือหืออืม
ก็คือ spark joy เวอร์
ใช่แล้วก็เพิ่มความสดใสใด
เออ อ่าฮะ
ค่ะ
ชอบรสชาติไหนของโออิชิเป็นพิเศษครับ
จริงๆอ่ะเลิฟชอบกินน้ำผึ้งมะนาวค่ะแต่ว่าเมื่อกี้อยู่ในงานกินสีเขียว
อ่ะ เป็นไง
สดชื่นคือแบบอากาศร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบพอได้กินอะไรที่มันเย็นๆแล้วก็ fresh ก็คือสดชื่นมากค่ะ
อืม
ๆค่ะของหนูก็ชอบน้ำผึ้งมะนาวค่ะรู้สึกว่ามันเป็นรสชาติที่แบบ ไม่เบื่อแล้วก็สดชื่นเดี๋ยวว่าจะลองไปดูแบบรสชาติอื่นๆบ้างค่ะ
อืม อืมอืมอืมโอเค อ่ะ
ค่ะ
สองสาวเนาะพูดถึงซีรีส์ของเราสองคนหน่อย
อ่า ก็อีกสามวันจะ on แล้วรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะก็คือ พวกเราถือว่า เป็นซีรีส์ sapphic เรื่องแรก
ของจี
ของ จี เอ็ม เอ็มที
เอ็ม
วี แบบเต็มเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึก ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ ยี่สิบสามจุดห้า องศาที่โลกเอียงเป็นซีรีส์วัยรุ่นน่ารักใสๆค่ะเป็นแบบ Puppy Love ซึ่งเชื่อว่าทุกๆคนต้องเคยเจอในชีวิตอยู่แล้วค่ะแล้วก็ถือว่า
ใช่
เป็น
มันเหมือนมันเหมือนเป็นแบบเอ่อซีรีส์ที่แบบเหมือนเราย้อนวัยเหมือนกัน เราสองคนก็ย้อนวัยเพราะว่าเออมันเป็นในวัยที่มัธยมที่สี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่
หนูว่ามันมันน่ารักในอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งเล่นด้วยเล่นแบบมิลเลิฟอย่างเงี้ยแล้วก็แบบองศาซันอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เด็กที่แบบจ่องแจงมาเจอ
เจิดจ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สาวเจิดจ้า
เป็นไงคะตอนถ่ายทำเรื่องนี้ทุกคนหลายคนรอคอยเลย
โอ้ขอบคุณ
หนูก็รอนะ
หนูก็จริงๆหนูก็รอแบบว่าจริงๆเราปิดกล้องตั้งแต่
เดือนที่แล้วพฤศจิ
พฤศจิไม่ใช่เดือนที่แล้ว
ตุลาพฤศจิเอ้ยขอโทษ
เดือนที่แล้วกุมภาปีที่แล้วใช่ก็คือพฤศเออไม่ใช่พฤษภา
ปีที่แล้วขอโทษค่ะ
พฤศจิก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะเพราะว่าแบบจริงๆเหมือนด้วยซีรีส์เรื่องนี้ค่อนข้างมี
ใช่มัน
detail แล้วก็เหมือนแบบพี่ฝนตั้งใจมากจริงๆแล้วก็ค่ายเราก็คือตั้งใจมากดีทีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมี detail เยอะทุกอย่างก็เลยออกมาค่อนข้างละเอียดแล้วก็เลยแอบจะช้านิดนึงค่ะแต่ว่าฟินแล้วก็
ใช่แล้วก็
เกินความ
คือคือมันต้องมี moment ที่แบบแฟนคลับไม่เคยเจอเราสองคนอะต้องได้เจอใช่
อ่าอ่าใช่เกินความคาดหมายค่ะ
เมื่อกี้บอกฟินหมายถึงเราสองคนเล่นเองก็ฟินกันเองใช่ไหม
ใช่ คือหนูอ่ะรู้สึกว่าแบบย้อนกลับไปมสี่แล้วแบบว่ามีแต่แบบเพื่อนผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกฟินแบบ เออมันคือเราไปเรียนหญิงล้วนด้วยแล้วแบบพอได้กลับไปแบบกับเพื่อนเพื่อนผู้หญิงเยอะๆก็ฟินค่ะ
แล้วเราพอแบบมันจะมีเอ่อซีนที่เราเข้ากันบ่อยบ่อยขึ้นมากกว่าเดิมจากที่ผ่านมานะคะ ก็ทำให้เราแบบอย่างอย่างตัวหนูเองอะก็จะมีความเขินมันถามว่าฟินไหมมันก็ฟิน <laughs> เพราะเราเป็นฝ่ายที่แอบชอบเขาแล้วอีกอย่างมันคือ
อ่ะ
มันเหมือน character ชีวิตจริงที่หนูอะชอบแอบชอบ แต่ว่าไม่ค่อยแสดงออกให้เขาได้รู้อย่างเงี้ยแบบปลื้มอะไรอย่างงี้เฉยๆค่ะ
เออค่ะ
หรือเปล่าคะ
อะไรนะคะ
เอาตัวเองไปเล่นหรือเปล่า
อุ๊ย
อ่ะอ่ะเราเราให้ให้น้องพูดดีกว่าว่าว่าเป็นตัวเองหรือเปล่า
พี่มิวเหรอ พี่มิวพี่มิวเข้ากับองศาแต่องศาจะมีความแบบจ่องแล้วก็มีความโกะกว่าแต่ว่า
แต่พี่มิวว่า
เราว่าตอนที่ถ่ายอ่ะพี่มิวคือองศาเพราะว่าทุกครั้งที่ไปกองอะค่ะจะสะดุดอะไรสักอย่างที่มันไม่ค่อยน่าสะดุดคือแบบพื้นก็ค่อนข้างเรียบนะคะ แต่ก็ยังสะดุดได้แล้วก็เลย องศาปะเนี่ย
สามร้อยเปอร์เซ็นต์
องศาหนึ่งร้อยเปอร์
ไม่เข้า character ไงเดี๋ยวมัน <laughs> อย่างของน้องเลิฟก็แน่นอนว่าเขาสดใสอยู่แล้วนะคะ
ตั้งแต่เช้า
ยิ่งเป็นเอ่อซันที่แบบ shine ออกมาก็ดึงดูดเอียง
เออโลกเอียงค่ะ
ยังเยอะไหมคะยังเยอะไหม
ก็
อยาก
<laughs> เยอะอยู่
สิง
เยอะอยู่ค่ะ
เชิญชวนคนที่อยากจะร่วมแคมเปญไปญี่ปุ่นกันหน่อยได้ไหมครับ
เชิญชวนแคมเปญไปญี่ปุ่น เชิญชวนแคมเปญไปญี่ปุ่นหน่อย
ผู้เชี่ยวชาญลุ้น
เชิญชวนแฟนๆให้ลุ้นให้ร่วมกิจกรรมมัน
อ๋อ ค่ะได้ได้เลยใช่ไหมคะ
อ่ะ
ก็ ก็
โอเค
ก็เอ่ออย่างเนาะเอ่อโออิชินะคะก็จะมีแคมเปญใหม่ที่เปิดตัวมานะคะ ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนนะคะ มาร่วมลุ้นกิจกรรมแล้วก็ไปเที่ยวทริปญี่ปุ่นด้วยกันกับน้องโฟร์เจมีไนน์ค่ะ
ใช่พูด เราก็อยากไปนะคะ
หนูไปด้วยได้ไหมอะ
อยากไปเที่ยวอ่ะ
ถ้างั้นเราต้องส่งแล้วนะเราถ้างั้นเราก็ต้อง
หนูต้องซื้อ
หนูต้องหนูต้องลุ้นลุ้นเหมือนกันอุ้ยขวดมันมีขวดใหญ่
เอ้ยเดี๋ยวหนูไป ไปหยิบมาได้ไหมเฮ้ยพี่มิวเมื่อกี้เราลืม เรากินโออิชิเราลืมฝา
อ๋อลืมฝา ขอไปเอาขอไปเอา
ไม่เป็นไรกินใหม่กินใหม่
เขาน่าจะเก็บไปแล้วอะ
กินใหม่เพราะเราก็มีสิทธิ์เป็นผู้โชคดี
โอเคถึงหนึ่งในล้าน
แรงมาก
ถ้าอย่างนั้นฝากเลยเนาะ
ได้ค่ะ
อีกไม่กี่วัน
ใช่ ก็ฝาก ยี่สิบสามจุดห้า องศาที่โลกเอียงด้วยนะคะ อีก สาม วันเท่านั้น
ใช่ค่ะ แล้วก็ออนทุกๆวันศุกร์นะคะ เวลาสองทุ่มครึ่งทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ค่ะ จีเอ็ม
เรา
เอ็ม ที วี ยี่สิบห้า
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ถูกแล้ว
ขออีกรอบได้ไหมอะ
เอาเร็ว
เอาใหม่ โอเค หนึ่ง สอง สาม อ่ะ
ค่ะยังไงก็ขอฝากทุกๆวันศุกร์นะคะ เวลาสองทุ่มครึ่งค่ะ ทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่ที่ไหน
Netflix ค่ะ ทาง
ใช่
ทาง Netflix สามทุ่มครึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ อย่าลืมนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ อินเสิร์ตลูก